สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ และวันนี้เราก็มีปากกาเน้นข้อความแบบ สอง หัวมารีวิว นั่นก็คือ Twin Tip Highlighter ปากกาไฮไลท์ลายมูมิน ซึ่งน่ารักเอามากๆเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาก็มาแบบเป็นแพ็คเซตห้าสี เป็นโทนพาสเทล ก็จะมีสีชมพู ส้ม เหลือง เขียว และก็ฟ้า เป็นโทนสีที่เหมาะแก่การไฮไลท์เอามากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เขาก็สามารถเขียนได้บนกระดาษทั่วไป กระดาษถ่ายเอกสาร และก็กระดาษแฟกซ์อีกด้วยนะคะ ส่วนตัวด้ามเขาก็จะสกรีนลายมูมิน เดี๋ยวเรามาลองเริ่มเขียนกันเลยนะคะ และนี่นะคะคือสีที่ได้ออกมาทั้งหมด โดยรวมแล้วสีสวยเอามากๆ และที่สำคัญพกพาสะดวกด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สำหรับการรีวิวจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ